สำหรับ ครับเพราะว่าแน่นอน
ดีดีเงียเลย
ว่า
เอารถเจ้านายมาใช้ อ่า นี่บอกว่า
โอ้ลืม
โอ้ย 5-2
ได้ท้องนี่เต็มที่
ใช่ตัดมาแล้ว
เออ 4 กิโลเองเหรอ
เอายายเลยสามผมใช่ นี่ถึง55ถ้าต้องได้ดูได้ได้ถึง55
มาไว้ก็สัก3 โลไม่ขึ้นทีเดียว
ไม่เคยเราไม่เคยถึง55
แต่ก่อนน้ำหนัก 39
มันลดเลย
ตอนมาอยู่เนี่ยน้ำหนัก39
เรานักกว่าตอนท้องเยอะ
ก็ท้องหน่อย เอาแล้วแมวนั่น
โอเค ตอนนี้เราก็ตัดวาฟเฟิลขาดแล้วนะคะ แรกๆเราไม่ค่อยได้ยินเสียงนิดนึงเพราะว่าอยู่บนรถนะคะ เขาบอกเลยขนมเนี้ยหายากมาก ยังไม่เจอเลยนะ เซเว่นแถวบ้านไม่มีค่ะอุ้ยมันแตกอะ เซเว่นแถวบ้านไม่ค่อยจะมีนะคะนี่ไปเจอที่ใต้นะคะเจอที่นครศรีธรรมราชนะเนี่ย ไกลอยู่นะไกลมากจากกรุงเทพนะคะหลังจากที่ตัดวัฟเฟิลเสร็จแล้วเราก็ จัดการกับ เศษวัฟเฟิลที่เหลือ นะคะ โอเค เราก็จะตัดวัฟเฟิลทุกแผ่นเลยนะคะ ค่ะเราทำการตัดวัฟเฟิลให้หมดเลยนะคะถ้าเกิดว่าพ่อมาก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะก็จะได้ยินเสียงเป็นบางตอนนะคะ บางท่อนนะคะโอเคเดี๋ยวเราทำการตัดวัฟเฟิลให้หมดก่อนเนาะ อาจจะตัดไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าอยู่ในรถมันแบบ ขรุขระ ก็ กินไปสวยไป อะไรอย่างนี้ก็จะได้เป็นวัฟเฟิลกลมๆแบบนี้อุ้ยเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำมันเลย ตอนไปใต้นะคะจะได้ขนมแปลกๆใหม่ๆมาเยอะมาก โอ๊ย ถ้าเกิดว่าอยู่กรุงเทพนะมีแต่ขนมไมโคนอะที่มันแปลกที่สุดแล้ว ในเซเว่นแถวบ้านเรานะฮะ โอเคแล้วเราจะมาตกแต่งถาดกันก่อนนะ โอเคนะคะตกแต่งเสร็จแล้ว ก็จะน่าจะเป็นอย่างนี้มันกลับหัวนะ เดี๋ยวเราจะมาทำเบอร์เกอร์กันเราก็เปิดตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่พูดแหละเพราะว่า แม่ก็จะ เราก็ ทำการ วางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ทาแยม มันจะเป็นแยมซอสสตรอเบอรี่นะ นี่มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยอะ ก็โปะลงไป โอเคบีบนี่เป็นอย่างนี้น่ารัก
แต่ว่าผ่านแล้ว
แบกมาแล้ว
น่าจะผ่านแล้วก็มันได้คอมพิวเตอร์เรียบร้อยมาแล้วนี่ โปรแกรม
บีบ
เห็นมันโพสต์ลงเฟซว่ารู้
แต่ว่า
ไป
เรื่องกันอีกอย่างแล้วมันมีป้ายคำว่า เรียนสวนนางบุกสอนขับรถ อะไรนะ
สุวรรณภูมิ
ผ่านการ
อบรมผ่าน
อะไรจากขนส่งเนี่ยจากกับ มาตรฐานขนส่งอะไรสักอย่าง
อ๋อเขามาตรวจอีกทีไง
อืม
เขามาตรวจไง
อ๋อบีบยากมาก มันขี้เลย
มันเป็นป้าย
อ๋อไป
แต่ว่ามันทำป้ายแต่โน้นไง
ไม่กันน่าจะน่าผ่านเพราะว่ามันก็มันเข้าติดในนั่นแล้วมันยัดอย่างเดียวนั่นอย่างเดียว
ผ่านแล้ว
ก็มีแถวทำวางแผนดำเนินการให้หมดแล้วเนี่ยเข้าติดตามนั่นหมด
โอ้ยโอ้ย เสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาของมายเบอร์เกอร์ แล้วก็ประกบ
ไม่ ที่เดียว
แผ่นหนึ่ง
เดี๋ยวคงดีใจแต่ว่าป่าเดี๋ยวนะแต่ว่า
เสร็จแล้ว เอาขึ้นด้านบน
เจ๊ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเจ๊
แล้วต่อไปหลังจากพี่แจ๋วเกษียณแล้วก็มันจะ
หาได้แต่เวลา6 เดือนนู่น
เสร็จ แล้ วสำหรับมายเบอร์เกอร์ของเรา
แต่มันบริหาร เรื่องว่ามันมีปัญหาเรื่องบริหารแน่นอนอยู่แล้วหมด
ได้
พอภายใน6 เดือนนะต้องให้ได้ตามเป้าต้องได้ 80%
โอเคก็ปิดแล้ว
ในการต่อ